สวัสดีครับ วันนี้มาสาธิตการทำ report จากโปรเจกต์ใน Application Ruijie Cloud นะครับ ขั้นตอนแรกเลือกโปรเจกต์ที่เราต้องการทำ report ได้เลยนะครับ เลือกเป็นแบบ Cloud นะครับ หลังจากนั้นเข้ามาในโปรเจกต์เลื่อนแถบเครื่องมือหรือว่า Toolkit ขึ้นมานะครับ จะเห็นที่เมนู Setting นะครับ เลือก Report ครับ ระบบจะทำการ generate report ตัวนี้อาจจะใช้ในการส่งมอบงาน ใช้ในการมีเป็น guideline ของรูปแบบ report ในรายละเอียดโปรเจกต์อาจจะเป็นไว้นำเสนอลูกค้านะครับ ตัวเอกสารจะเป็นลักษณะรูปเล่มนะครับ มีหน้าปก มี content สารบัญนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ wireless network password SID นะครับ ในเรื่องของตัว description ของแต่ละอุปกรณ์ใน device list นะครับ รวมถึง topology การเชื่อมต่อในระบบด้วยนะครับ ข้อมูลใน detail ทุกๆอย่างก็เป็น guideline ให้ในนี้เลยนะครับทำให้ SI ประหยัดเวลา แล้วก็เป็นไอเดียให้กับการทำเอกสารด้านการส่งมอบงานนะครับ สามารถ edit เป็นชื่อที่เราต้องการได้นะครับ ในแต่ละรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปได้เลย แล้วก็กด Save นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นการแชร์ตัว report นี้นะครับ ออกไปให้กับลูกค้า หรือว่าอยากจะ Export ไปเป็นไฟล์ Excel เพื่อแก้ไขเพิ่มเติมจัดแต่งสั่งปริ้นตัวนี้ทำได้หมดเลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยครับสำหรับการ generate report ขอบคุณครับ